ป๋าปุ๊ pa pu มา มาเลือกพระ ที่ร้าน
วัดปักบ่อ
เอ่อถามเรื่อง เรื่อง เอ่อว่าน
นะ
ที่ หลวงปู่ทิม เอาไปทำเนื้อผง ชุดขุนแผนขุนแผน
ผมดูเราดู
เอ่อป๋าปุ๊ก็ยังนึกไม่ออก <laughs> เราก็ยังนึกไม่ออก
ไม่เขาเรียกว่าเอ่อเถาวันอะไร
เออ
สาวหลง
ไม่ใช่สาวหลงวันนั้นป๋าปุ๊ไม่ใช่พูดสาวหลง
ใช่ใช่ใช่ ก็ผมถามเลยนะมันไม่เห็นตอบผมเลยผมบอกแล้วว่าสีเสียจะเป็นว่านเถาวันสาวหลง
เออ เออ เออเถาสาวหลงนี่มัน มันเป็น เส้นเส้นมันขาวขามันจะออกสีน้ำ
โอ้
สีน้ำตาลไม่เป็นไรเราเราก็เราก็ดูที่เนี่ยเซียน
แล้ว แล้วผมอีก ราย
เซียนสมเด็จเก่า
รายละเอียดผมยังไม่รู้ถึงขนาดนั้นโอ้โหแกรู้ผมจมเลยอ่ะ
เออ เออ เออเห็นไหมดูสิ เลือกเลือกเลือกใหญ่เลย ล้วนแต่ ล้วนแต่สมเด็จนี่เนี่ยกล่องเนี้ยพระที่เขาให้เนี่ยกล่องเนี้ย
ก็ดูกันไหนอ่ะ
เออเออ
แหมลืมอะไรเข้าตานะพักพวกกันเราอุดหนุนเนี่ย
เออ แล้วก็อุดหนุนองค์นี้ไม่ใช่เท่านั้นแหละ
ทีนี้ ไม่ทีนี้
ไม่ไม่ได้ว่ากันแล้วแต่จะชอบเรื่องนี้มันบังคับกันไม่ได้หรอก่
เออ ใช่ดิ ใช
ใช่ไหม อันนี้เขาก็ให้อย่างเงี้ยเนี่ยนี่
พูดเนี่ยก็ไม่เคยอุดหนุนกันนะแม่ แต่เราก็
นี่
เนี่ยถืออะไรนะถือกลมๆของ หลวงพ่อ
อ่า
อะไรเนี่ย
วันนี้มานั่งตรง ใกล้บันไดเลื่อนเลย พอคนขึ้นมา ก็
ใช่ไง
แทบจะเห็นกันหมดอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยนู่นนู่นคนคนนั้นเดินไปทางนู้น
ผมควรจะชอบนั่งข้างหน้าเพราะอะไรไหม
นู่น อ่า
เพราะว่าเออเห็นคนนั่ง
นู่นเขาบอกเขาบอกว่าเขาวันนี้กำเงินมาสองหมื่น จะจะจะมาหาซื้อพระในเนี้ยเนี่ยเดินยังเดินไปไปอยู่ตรงร้านนู้นแหละนะ
อ๋อ
เออใกล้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 ๆกับนู่น เอ่อ หลวงปู่ทวด รูป เขาเรียกเอ่อรูปหล่อองค์ใหญ่มากเลยนะหลวงปู่ทวดที่ที่ เมื่อวันอาทิตย์เนี่ย โดน ยกตู้ ตู้บริจาคไปแล้วหนึ่งตู้
เออ
เนี่ย คนคนอะไรนะคน ยกนี่ กล้าหาญมาก ไม่หวั่นเลยแสดงว่ามืออาชีพ แล้วก็ดูหุ่นและ หุ่นแบบแบบอะไรคนที่จะมาทำอย่างนี้ได้
ไม่ใช่กล้าหาญหน้าด้าน
เออ เออเออใช่ใช้คำไม่ถูกถ้ากล้าหาญมันต้องต้อง ทางบวกทางบวก
เรื่อง เออ
อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่หน้าด้านอย่างเดียวสิ
เรื่อง
แบบแบบอะไร
เรื่องต้องช่วยเหลือคนอะไรเนี่ยเออ
เออ เออเออต้องใช้บังอาจบังอาจเออ
ไอ้ที่ไปทำอะไร
นั่นแหละต้องเกี่ยวกับการใช้ เกี่ยวกับการใช้คำโอ้บังอาจได้ดูสิ มายกตู้บริจาค เราก็ต้องระมัดระวังตัวยิ่งยิ่งขึ้นแล้วนะ เพราะว่า ทั้งคนดีและคนชั่วก็มาป้วนเปี้ยนกันอยู่ ในถนนสายนี้
มีอะไรดูอ่ะ